ค่ะ นี่คือพระนั่งเมืองเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ พระนั่งเมือง ความคืบหน้าของพระนั่งเมืองค่ะ ป้าได้มาถ่ายความคืบหน้าของพระนั่งเมือง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้รู้กันเนาะค่ะ พระนั่งเมืองตอนนี้เพิ่นกำลังลงสีทองครั้งที่หนึ่งเนาะ ถ้าป้าจำบ่ผิดเด้ มีคนเคยเว้าสู่ป้าฟัง ครั้งแรกสิลงสีเหลืองธรรมดา ครั้งที่สองสิลงสีทอง ครั้งที่สามมีอีกครั้งหนึ่ง เพิ่นลงสามครั้งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือมีคนเว้าให้ป้าตุ้ยฟังเนาะ ว่าเพิ่นจะต้องลงจั่งซี้ แต่ว่าตรงนี้ป้าตุ้ยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิลงจั่งใด อันอยู่ข้างๆ กันนี่ พ่อแม่พี่น้อง ข้างๆ กันนี่คือสี นี่คือ นี่ มวยผมเพิ่นเด้อ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นมวยผมเพิ่น นี่ เพิ่นใส่ข้างเทิง ใส่ตรงจุดนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ เพิ่นทำเรียบร้อยแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ทำเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ขึ้นไปประกอบเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ต้องส่ำนี้ก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ ว่าแล้วไปถึงใดแล้วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ